พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อาทิตย์นี้พระเยซูเจ้าทรงสอนให้เราเห็นถึงรูปแบบของการดำเนินชีวิต ที่จะทำให้ผู้คนทั้งหลายได้เห็นถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า พระองค์ทรงบอกว่าการฟื้นคืนชีพของลาซารัสเกิดขึ้นเพื่อพิสูจน์ให้เห็นอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ ที่ปรากฏถึงชัยชนะของพระองค์ที่มีเหนือความตาย และนำให้ก้าวต่อไปถึงความจริงสมบูรณ์เต็มเปี่ยมในอนาคต รายละเอียดของเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อมีการแจ้งข่าวกับพระเยซูเจ้าถึงการป่วยของลาซารัส และพระองค์ก็ทรงมองว่ากิจการในครั้งนี้ เป็นไปเพื่อให้พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าได้ปรากฏ พระเยซูเจ้าจึงไม่ได้เดินทางไปพบเขาในทันที ดังนั้นเมื่อพระองค์เสด็จไปถึง ลาซารัสก็ได้ถูกฝังไว้4 วันแล้ว เมื่อมาธาทูลพระเยซูเจ้าว่า ถ้าพระองค์ทรงอยู่ที่นี่ พี่ชายของดิฉันจะไม่ตาย พระเยซูเจ้าตรัสถึงการที่ลาซารัสจะกลับคืนชีพ แต่มาธาไม่เข้าใจ แม้พระองค์จะตรัสเพิ่มเติม และย้ำเตือนถึงความเชื่อที่ต้องมี เพื่อจะทำให้มีชีวิตเสมอ แต่เป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้พระเยซูเจ้าทรงสะเทือนใจจริงๆ อาจเป็นเพราะการไม่ยอมเข้าใจของศิษย์ก็ได้ นอกจากนี้การเศร้าโศกและหลั่งน้ำตาของพระองค์ ยังสะท้อนถึงการที่พระเยซูเจ้าได้มาร่วมส่วนในชีวิตกับมนุษย์อย่างแท้จริงด้วย เรื่องนี้จึงมีความสำคัญ เพราะเป็นการยืนยันถึงการมีพระธรรมชาติมนุษย์ของพระองค์ ที่ทำให้เราได้มีความหวังที่จะเป็นไปอย่างพระองค์ในบั้นปลาย เมื่อเรานั้นได้ดำเนินชีวิตที่นบนอบต่อพระบิดาเจ้า ขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นถึงการที่พระองค์เป็นพระเจ้าแท้ เมื่อทรงทำให้ลาซารัสได้กลับคืนชีพ พระเยซูเจ้าจึงทรงเป็นทั้งมนุษย์แท้และพระเจ้าแท้ด้วย เมื่อเราพิจารณาถึงท่าทีของพระเยซูเจ้า เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ใด ไม่เว้นแม้แต่การเจ็บป่วยหรือความตาย พระองค์ทรงมองว่า ทุกเรื่องเกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่มีบาปเป็นสาเหตุ แต่เมื่อพระองค์ทรงอยู่ด้วย พระองค์จะทรงช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นความตายจากบาปนี้ อย่างที่พระองค์ทรงบอกว่า ใครเชื่อในพระองค์ แม้ตายไปแล้วก็จะมีชีวิต การเจริญชีวิตและเชื่อในพระองค์จะไม่ตายอีกเลย เพราะการมีชีวิตในพระองค์นั้นนำสู่ความรอดพ้นแท้จริง ดังที่พระเจ้าทรงสัญญากับชาวอิสราเอลที่สิ้นหวัง พวกเขาอาจจะเห็นว่าพระเจ้าทรงล่าช้าในการช่วยเหลือ แต่ประกาศกยืนยันว่าจะมีการฟื้นฟูใหม่ แม้ชนอิสราเอลจะมีความรู้สึกเหมือนอยู่ในสภาพของการตาย แต่พระเจ้าก็จะทรงเปิดหลุมศพและยกเขาขึ้นมา และประทานจิตใจของพระองค์แก่เขา เพื่อจะทำให้กลับมีชีวิต คริสตชนจึงต้องเห็นว่า หากเรายอมให้พระเจ้าทรงสัมผัสกับเรา ไม่ว่าในสถานการณ์ไหน เราก็จะมีชีวิตเช่นกัน คริสตชนต้องเข้าใจความหมายของคำว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นชีวิตและการกลับเป็นขึ้นมา ตามที่นักบุญเปาโลบอกว่า เป็นการประทับอยู่ของพระจิตเจ้า มีองค์พระคริสต์เจ้าในตัวเราเพื่อทำให้เรามีชีวิต สิ่งนี้คือความหมายของการรับศีลล้างบาปที่ต้องตายจากตนเอง และกลับมีชีวิตใหม่ในพระเจ้า มีการเจริญชีวิตในพระองค์ ไม่หลงไหลเพียงแค่ชีวิตฝ่ายโลกหรือเนื้อหนัง หรือปล่อยตัวให้อยู่ในสิ่งใดที่ทำให้ตกต่ำ เราต้องภาวนาวอนขอให้พระจิตเจ้าทรงส่องสว่าง ให้เราเห็นชัดถึงหนทางที่จะนำให้มีชีวิตเที่ยงแท้และสันติสุข ที่จะนำให้คนทั้งหลายได้เห็นถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าเช่นกัน วันนี้เราภาวนาว่า ขอพระจิตเจ้าส่องสว่างในดวงใจเรา เพื่อเราจะได้ให้พระเยซูเจ้าได้มีอิทธิพลในตัวเรา เพื่อจะดำเนินชีวิตให้เป็นไปโดยสอดคล้องกับธรรมล้ำลึกแห่งปัสกา
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรง
นิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด